ขนมอยู่ไหนขนม
อัดคลิปไว้นะแม่
ขนม <laughs> รอบนี้พี่มอนได้ ใครขึ้นเก่ง ใครยืนเก่งเป็นผู้ได้รางวัลไปนะจ๊ะนะจ๊ะ หนูก็เก่งนะคะคุณแม่ คุณแม่ ใครยืนได้ก็ได้ขนมรางวัลไปนะจ๊ะวันนี้มีการแจก มาค่ะลูกพิชชูจ้า อันนี้จ้ะอันนี้จ้ะใครได้คะใครได้คะหนูอยากกินค่ะแม่หนูอยากกินค่ะแม่โอ้ยหนูกระโดดกันแล้วค่ะคุณแม่อ้าวไม่ให้ไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย เฮ้ย มันอร่อย อร่อยนัวๆ อ่ะดูซิใครมีความสามารถ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ผิดกติกาไม่ได้มันต้องยืนสองขา ผิดกติกาห้ามเกาะใครทั้งนั้นโอ้ ผมได้ครับแม่ผมได้ครับ อย่าทำน้องลูก นี่น้องเบาๆ
น้องตัวเล็กไหม
ตัวเล็กสิ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ผิดกติกา <laughs> ผิดกติกาต้องแบบนี้ลูกแบบนี้ครับแบบนี้ครับ เล่นแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ไม่ได้ผิดกติกาแบบนี้ได้แบบนี้ได้แบบนี้ได้ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอกรรมการก่อนนะจ๊ะ กรรมการเอาจ้าที่เอา โอ้ยหนูได้ค่ะรอบนี้หนูได้ค่ะ หนูได้ค่ะ วันนี้รางวัลของเราคือฟิชเชอร์ ปลาเส้นสำหรับน้องหมาโดยตรง มาแม่เพิ่งสั่งมาจากลาซาด้า นู่นใครได้ใครได้โอ้ผมครับพี่ผมครับผมครับผมครับแม่ผมครับ โอ้ย ค่ะค่ะ มาค่ะแม่ค่ะรอบนี้แม่ต้องให้หนูนะคะแม่ค่ะโอ้ยรอบนี้ขอหนูค่ะ ฟรินเวอร์ เอามารอบนี้ใครได้ใครได้ใครได้ใครโดนมา ใครได้ใครโดนไม่เอาผิดกติกาลูก <laughs> เก่งมากเลย <laughs> ไม่ได้เกาะไม่ได้ลูกผิดกติกา
ใครผิดกติกา
ม่อนผิดกติกาซะแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เอาไหม น้ำเชื่อมไปกินนะไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเก่งมากลูก มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว น้องสาวขอกินน้ำก่อน <laughs> เอาของผมกินด้วยของผมกินด้วย ผมกินด้วย
แย่งของน้องกินได้ไงไม่น่ารักเลย
ขอกินน้ำก่อน ถ่ายให้เห็นน้องกินน้ำ ขอกินน้ำก่อน กินกันใหญ่เลย อ้าวเสร็จยังนักแข่งขันของเรามานั่งรอแล้วครับ มานั่งรอแล้วครับอ้าวมาครบแล้วครับพร้อมหน้ากันครับไม่ได้ผิดกติกาลูกผิดกติกาแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้เอา หนึ่งสองสาม จับน้องดีๆ
4.02อ่ะ 4 นาทีอะ
อ่ะรอบนี้การแข่งขันรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะรู้สึกว่า นักกีฬาของเราเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ลิ้นจุกปากมาเลยครับรอบนี้ใครจะเป็นผู้ได้ไปไม่ได้ผิดกติกาลูกไม่ได้ผิดกติกา ใครได้กัน รอบนี้เป็นของพี่ม่อน โอเคการแข่งขันสิ้นสุดลงแล้วพี่ม่อนเป็นผู้ชนะ
ปิมเหรอ
พอแล้ว